ให้จิตใจอยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ ตั้งใจฟังธรรมะสักหน่อย ช่วงนี้ก็ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่ เข้าพรรษา เข้าพรรษานั้น ฝ่ายพระเณรเถรชีอยู่ในวัดวารามครูบาอาจารย์ ท่านก็จะมีข้อวัดปฏิบัติของท่าน ต่อไปนี้ให้ตั้งใจอยู่ในความสงบให้ได้ และจะเป็นการดี ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะ ท่านจะเคร่งครัดมาก ก็เพราะว่าท่านสำรวม ครูบาอาจารย์ท่านจะสำรวมมีสติ มีความรู้สึกตัว ตลอดเวลา ญาติโยมจะต้องเข้าใจครูบาอาจารย์ด้วย การเวลานี้ ฟังโอวาทธรรม ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็คือญาติโยมก็จะต้องมีข้อปฏิบัติด้วย ในพรรษาก็ต้องมีอะไรเป็นพิเศษ เราจะต้องให้ความสำคัญ ทานศีล ภาวนาการปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ ในการเวลาในพรรษา ควรเคร่งครัดเราก็ต้องเคร่งครัดอย่างเช่นทุกวันพระ ทุกวันพระเราก็มาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมได้ ถ้าเราให้ความสำคัญ ต่อคุณงามความดีเหล่านี้ คุณงามความดีเหล่านี้ทานศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เมื่อเราให้ความสำคัญคุณงามความดีเหล่านี้ ก็จะมีความสำคัญ ต่อดวงใจดวงนี้ของเรา การฟังธรรมปฏิบัติธรรม เป็นประจำทุกๆวันเป็นสิ่งที่เราควรทำ และทำได้อยู่ที่บ้านเราก็ทำได้ แต่เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญทุกวันพระอย่างนี้เป็นต้น คือทุกวันนี้เสื่อมหมด ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าฝ่ายครูบาอาจารย์ล่ะมีความพร้อมอยู่แล้วล่ะ ทุกวันพระเนี่ยนะ ฝ่ายครูบาอาจารย์ เจ้าวาดถ้าเกิดท่านอยู่เนี่ย คือท่านมีความพร้อมอยู่แล้ว มีเพราะมีความพร้อมที่จะ พาทำอยู่แล้วทุกวันพระเนี่ยนะ ท่านมีความพร้อมอยู่แล้วมีความกล้าหาญเพียงพอ เราควรให้ความสำคัญ นี่พอเวลาพอเวลาครูบาอาจารย์พูดเนี่ยมันมันกลายเป็นว่าเคี่ยวเข็นหรือบังคับเนาะ แต่ความเป็นจริงอะ เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองนะมันยากมาก จึงต้องมีการ ฟังธรรม จึงต้องมีการ แนะนำ พร่ำสอนกัน ไม่งั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีวันจะรู้เรื่องได้ เพราะว่าเราบอกว่าเรารู้เรื่องแต่ผลสุดท้ายเราก็ทำไม่ได้ ความสม่ำเสมอมันหายหมด เราให้ความสำคัญ กับวันโยมอ่ะเรียกว่าวันโยมนะมีมีหกวัน วันพระ อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเอง เดือนหนึ่งก็มีอยู่สี่วัน วันพระเล็กวันพระใหญ่ อาทิตย์ละครั้ง หนึ่งเดือน รวมเป็นสี่ครั้ง เพราะฉะนั้นโยมก็ลองคิดดู เพราะฉะนั้นนะเราควรให้ความสำคัญเคร่งครัด จะได้มีโอกาส มาฝึกฝน กำลังภายในให้เกิดขึ้น กำลังภายในที่ว่านั้นก็คือสมาธินั่น ทุกวันนี้สมาธิ ที่เราเข้าใจนั้นน่ะ มันเป็นสมาธิ ในการทำงานศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านเท่านั้น แต่มันยังไม่ใช่สมาธิ ในพระธรรม ยังไม่ใช่สมาธิแบบ แบบพระอริยบุคคลที่ท่านต้องการให้รู้จัก ยังไม่ใช่สมาธิ แบบที่บูรพาจารย์สอน สมาธิแบบทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน สติในการทำมาหากินศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านนั้น นั่นก็ไม่ใช่สติปัฏฐานทั้งสี่ สติแบบนั้นใครก็รู้จัก คนที่ทำความชั่ว ทำความผิดยิงนกตกปลาเขาก็มีสติมีสมาธิเหมือนกัน แต่นั่นเป็นมิจฉาสติ มิจฉาสมาธิทั้งหมด มันยังไม่ใช่สัมมาสติ ยังไม่ใช่สมาธิ ตามแบบฉบับที่บูรพาจารย์ต้องการให้รู้ สมาธิตามแบบฉบับที่บูรพาจารย์ต้องการให้รู้นั้น คือความสงบจิต คือความ ความสยบความคิดได้ สยบความคิดของตน จนใจสงบนิ่งแน่วแน่อยู่อย่างนั้น เป็นดวงใจที่ได้พักผ่อน เป็นดวงใจที่มีกำลัง ความสงบเยือกเย็นใจ ระงับความคิดทั้งปวง เป็นระยะระยะไป จนใจรวมสงบนิ่ง แล้วก็พักอยู่ในอยู่ในความสงบนิ่งนั้น เราจะต้องเรียนรู้ ดวงใจที่สามารถ พักอยู่ในความสงบนิ่งได้ ย่อมมีกำลัง มีกำลังพร้อมที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามของชีวิต ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามในเรื่องภายนอกหรือภายในใจของตนก็ตาม เมื่อเราฝึกสมาธิความสงบนิ่งให้เกิดขึ้นได้ มันจะมีกำลังให้ไปหนุนนำสติปัญญาเนี่ย แก้ไขปัญหา ในชีวิตได้ ดับความทุกข์ใจได้ดับความ ขุ่นข้องหมองมวลในดวงใจนี้ได้ เราจะดับได้ แล้วใจที่ สงบเป็นสมาธิได้ มันก็จะต้านทาน ต่อความทุกข์ยากในร่างกายได้ด้วย มันจะต้านทานกันได้โดยการปล่อยวางร่างกายนี้ได้ ปล่อยวางความเจ็บปวดความป่วยไข้อาพาธทางร่างกายได้ จิตใจที่มีสมาธิหรือบรรลุสมาธินั้น เข้าสมาธิชำนาญ มันมีอานิสงส์มากขนาดนั้นนะ การฝึกสมาธิอย่างที่ ไม่จำเป็นที่เราจะต้อง มีใบประกาศนียบัตรว่าจะต้องจบครูสมาธิไม่ต้อง แม้แต่คนที่ได้รับใบประกาศจบครูสมาธิหาใช่ว่าคนนั้นมีสมาธิก็หาไม่ ไม่ใช่เลย แหกตาชาวบ้านไปอย่างนั้นแหละครูสมาธิ มีแต่ใบประกาศ แต่สมาธิจริงคืออะไร สมาธิจริงคือความสงบนิ่งกายนิ่งจิตนิ่ง นิ่งอยู่กับตัว นิ่งอยู่กับกายนี้ นิ่งอยู่กับดวงใจผู้รู้ของเรานี้ ดวงใจผู้รู้ของเราก็รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออก ตลอดกาลเวลาได้ รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกพร้อมกัน ขณะเดียวกันก็ แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่าง เรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้น สติก็รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกาย เจริญสติเจริญสัมปชัญญะ เข้าคู่กันคู่ขนานกัน สติ ก็เหมือนกับเป็นมือข้างหนึ่ง สัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายนั้น ก็เหมือนกับ เป็นมืออีกข้างหนึ่ง มือสองข้างจะช่วยกัน หมายถึงว่าสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดี เมื่อเราหมั่นเจริญให้มากก็ทำให้มากเข้าไปแล้ว มันก็จะช่วยเหลือ ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ใจนั้น เป็นสมาธิได้โดยง่าย หรือเรียกว่า ช่วยเหลือให้จิตใจนั้นรวมสมาธิได้ เมื่อจิตใจรวมสมาธิได้มันจะสงบนิ่งมันจะปล่อยวางกายได้ ปล่อยวางความคิดทั้งปวงได้ จิตใจที่รู้จักปล่อยวางร่างกายได้ปล่อยวางความคิดทั้งปวงได้ เป็นจิตใจที่สงบเยือกเย็นนะ แล้วจิตใจเช่นนั้นแหละ ที่สงบเยือกเย็นนั้นน่ะ ก็จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ภายในใจของแต่ละคนได้ นั่นคือที่พึ่งที่แท้จริงของเรานะ แล้วต่อไปปัญญามันจะเกิดขึ้นมันจะรู้เท่าทันว่าเออความคิดทั้งปวงอ่ะ ไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง มันเกิดดับสลายไป มันก็เป็นเพียงเครื่องใช้เท่านั้นเอง เราเดินทางมาวัดเราอยู่บ้านเราไปที่ไหนเราก็ต้องใช้ความคิดนั่นแหละแต่ขอให้เรามีใจที่สงบตั้งมั่นไปด้วย มีสติมีความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกาย เสมอ ชีวิตของเราอ่ะ อย่าให้มันขับเคลื่อนไปด้วยความคิดอย่างเดียว ให้ชีวิตของเรานั้นน่ะ ให้มันรู้จักขับเคลื่อนไปด้วยสติ ขับเคลื่อนไปด้วยความรู้สึกตัวด้วย ขับเคลื่อนไปด้วยความสงบเยือกเย็นใจด้วย จึงจะเป็นชีวิตจิตวิญญาณที่มีคุณค่า เป็นชีวิตร่างกายที่มีคุณค่านะ ร่างกายนั้นเท่ากับว่า มีจิตวิญญาณที่มีคุณธรรม รักษาตนเองได้ สิ่งสำคัญว่าใจนั้นจะไม่ทุกข์ ดับทุกข์ใจได้ ดับความกังวลใจทั้งหมดได้หมดเลยโยม ร่างกายป่วยไข้อาพาธขึ้นมา เมื่อใจเรามีสมาธิมีความสงบเยือกเย็นใจนะ มันจะปล่อยวางความทุกข์กาย ปล่อยวางความเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะปล่อยวางได้อย่างสบายมาก มันปล่อยวางมันก็เป็นอิสระ เรียกว่าปล่อยวางด้วยกำลัง เรียกว่าปล่อยวางกายปล่อยวางความทุกข์กายด้วยกำลังสมาธิ แล้วสติปัญญามันก็เกิดขึ้นพร้อมกันเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมอ่ะ อานิสงส์ของคนเข้าวัดอ่ะเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว เราก็ควรที่จะฝึกฝนสมาธิจิตต่อไปให้เกิดขึ้นให้ได้ นี่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีสำหรับพวกเราทั้งหลาย นี่คืออานิสงส์ของการเข้าวัดนะ ของการที่เราได้มาทำบุญสุนทาน ของการที่เราได้ฟังธรรม เป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง สนใจปฏิบัติต่อไป เพื่อจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา ไม่ใช่จะเป็นหน้าที่พระเณรเถรชีครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดที่จะทำอย่างเดียว มันเป็นหน้าที่จิตวิญญาณทุกดวง ที่ได้เข้ามาสู่วัดวาราม ที่ได้เข้ามานับถือพระพุทธศาสนา จะต้องเรียนรู้ให้ได้ ตราบใดที่เรายังมีจิตวิญญาณยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ตราบนั้น เราสามารถที่จะฝึกฝนกันได้ทั้งหมด ไม่ยากเลย สิ่งนี้จะดับทุกข์ในใจเราเราจึงต้องสนใจ เราจะดับความกังวลใจได้ทั้งหมด อานิสงส์ของสมาธินั้น มันมีมากมาย เพราะฉะนั้นการฟังเทศทุกวัน หาฟังครูบาอาจารย์น่ะท่านเทศอ่ะเออ หลวง หลวงปู่ชาเทศ หลวงปู่มหาบัวเทศ หรือหลวงพ่อจรัญครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็มีมากมายเราก็เปิดฟังได้ ฟังไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วยทุกๆวัน มีเวลาส่วนตัวซะบ้างห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีนะ ถ้าคนไม่มีเวลาว่าง ถ้ามีเวลาว่างนานก็ยิ่งดีสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง อยู่ในห้องพระส่วนตัวซะบ้าง อยู่ในมุมสงบสำหรับตนซะบ้าง อย่าปล่อยให้การเวลาล่วงเลยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้น ทานศีลภาวนาปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม เราทำให้ถึงพร้อม แล้วเราจะไม่เสียชาติเกิดแค่นี้พวกเราก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ ขอให้รักษาทรงคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไปนั่นแหละ บางคนเข้าวัดทุกวันได้ก็เข้าบางคนทุกวันไม่ได้ก็วันพระเราก็ต้องรู้จักเข้มงวดเคร่งครัดของเรา เพื่อจะได้หล่อหลอม อุปนิสัยจิตวิญญาณของตน เผื่อเผื่อชีวิตหลังความตายอ่ะ จะได้ไปสู่สถานะที่ดีได้ ไม่งั้นแล้วนะ ถ้าเราทำไม่ถึงพร้อม ถ้าบางคนที่เขาทำไม่ถึงพร้อมนะณปัจจุบันพวกโยมเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่ได้ทำถึงพร้อมนะ แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาทำไม่ถึงพร้อม แน่นอน ถ้าความตายมาถึงปั๊บ แน่นอนเลยชีวิตหลังความตายเขาจะไปที่ไหน มันก็มีแต่ความมืดมนอนธนาการเท่านั้น เป็นที่ไป ของใจดวงนั้นแต่ละดวง แต่ใจดวงนี้ของเราจะไม่ยอม จะไม่ยอมไปแบบมืดมนอนธนาการเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องระลึกถึงความดีให้มันคงต่อไป มันคงในการทำความดีต่อไปนั่นแหละ เอวังพอสมควรแก่เวลานิมนต์จันทร์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จตารโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลาลัง
อายุโตพ เตติโส
วันนโทปฏิภาณโท สุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทยาทูปปัจจติเต
ภวะตตะภวังกรัง
ลาขันตุสาปเทวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังลาขันตุสาปเทวตา สาภสังฆานุภาเวนะสทาโสทีพระวันตุเต